너무 때리는 거 아니야? สวัสดีค่ะ 시작.
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แก้มจะพาเด็กๆไปที่
강아지 카페 카.
ไปทำอะไรอะ
ไปดูหมาค่ะ
엄마는 카페에서 커피 먹어요. 누나! 그 짜고 누나?
อ๋อ
괜찮아?
괜찮아?
รถอยู่ตรงนู้นลูกยันจุนเดินตามพี่สิครับ <laughs> ไปลูก ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่
타고 가요?
คังงาจิคาเฟ่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกเป็นช็อปหมาเหรอ
아, 맞네, 강아지.
나 여기서 찍어줘. 엄마 먼저 들어가요. 나 여기서 한번
엄마 같이 가자, 여기 있어.
ถ่ายรูปกับพี่ไหม ไม่เอาเหรอ ไปงั้นเข้าไปข้างในกัน เจียน่ะ ต้องเป็นหนึ่งคนหนึ่งจานอ่ะลูกหนึ่งคนหนึ่งแก้วอ่ะลูก เชวอนกินอะไรลูก ยันจุนกินอะไรครับ หนูจะกินอะไรลูก แม่เอา
저 초콜릿
ลาเต้커피 라떼
저 초콜라떼.
초 코 라 떼
채 연 이는?
뭐?
카페 모카 초코
채연이는?
카카모카.
카페 모 카
채연이 에이 드? 아이스티?
네.
카페 모카 시 원한 걸로.
네. 시원한 거예요.
에이드.
에이드 뭐? 딸기? 딸 기.
저는 딸기 주세요.
딸기.
아, 초콜 라떼 하나.
에이디.
연준이 딸기. 채원 เอาอะไรลูก
연준 뭐?
초콜라떼.
딸기.
초콜라떼 두 개랑 네, 딸기 하 나
딸기 에이 드 카페
너무 귀엽 다.
모카 에.
영수증줘. 크게 주의해 주실 거는 안쪽에서 애들 뛰는 거랑 강아지만 이렇게 들어 올리지만.
เขาพูดถ้าเขากัดก็เราเขาไม่ทำอะไร
เหรอ
연준아 때리면 안 돼.
그럼 애 기는
나 안 때 릴 거야.
อย่าตีเขานะลูกนะ
가.
ยันจุนก็ห้ามตีน้องนะลูกนะ
네.
เชวันด้วยนะคะ
가.
เขามีชื่อของเขาอยู่นะ เนี่ย มาหาแล้วอ่ะลูก
เข้าไปเข้าไป
เข้าไป
커요.
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
너무 커요.
자리가 좁아가지고
ชาวนา
저쪽 앉으시면은
네, 감사합니다. 가자 가자.
밖에도
อย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกตีจิมาเน่ยอนจุนไม่วิ่งนะลูก
무서우면 저기 좀 앉아있게 해주세요.
เน่
무서워. 쟤 귀엽다, 쟤. 언니, 쟤 귀엽다, 저기로 간다.
เชวันลองเล่นกับน้องสิลูกเชวันไม่วิ่งนะลูกไม่วิ่งหนีนะคะ
이쪽 강아지 마을 아니야?
ทำไมยอนจุนไม่เล่นอะลูก
강아지 마을 아니야?
ไม่หนูลองไปเล่นดูสิเขา ไม่กัด
강아지 카페 아니야? 강아지 마을 아니야?
ใช่ใช่
강아지 마을.
บ้านหมาลูกยอนจุนลองไปเล่นดูสิลูกยอนจุนไม่กลัวหรอกเนาะ
무서워.
ไม่เอาไม่กัดขึ้นหรอกไม่กลัวไปลองไปลองดูสิดูสิดูทุกคนรอดูยอนจุนอยู่ไปเล่นกับหมาดูสิลูกเนาะไปเล่นคะ ไม่เอาหรอกลูกไม่เอาหรอกไม่เอาขึ้นหรอกจุนไม่พูดยากกับแม่นะ ไปลองไปดูดู
나 누나 누나.
อันนี้เป็นที่อาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำของน้องนะคะแล้วก็เป่าขน
무서워. 나 안 할래. 깜짝이야, 강아지인 줄 알았잖아. 나 그러면 안 돼. 나 안 했지, 안 돼.
금방 될 거야. 멍멍이들 다 멍멍해. 괜찮아.
엄마.
더워 채원아.
여기가 더 더워요. 괜찮으세요? 엄마, 이리 와봐요.
ไปไหนจะไปไหนลูก
아, 강아지.
맛있게 드세요.
네, 감사합니다. หนักนะหนักถือดีๆไปไปจ้ะเป็นไงอร่อยไหมลูกเป็นไงครับ
또 딸기예요?
อืม
맛있는데.
อร่อยไหม
아, 너무 더워.
생각보다 맛있.
초콜릿. 나도 초코 한 개 먹고 싶다, 조금만. 너 이거 했잖아. 안 먹었어, 아직.
งั้นจุนกินดูสิลูกอร่อยไหม
근데 나 초코 먹고 싶다, 갑자기. 아, 조금만 줘.
ให้ชิมดูหน่อยลูกนิดนึง
나도 이거 조금만.
ใช่สลับกันกินลูกสลับกันกินดูสิลูก
아니, 잠깐만. 안 돼, 나도. 나 혼자 먹고 죽어.
สลับกันกินสิลูกแบ่งกันกิน
조금만 먹어. 아니, 이만큼만 먹어, 나.
อืม
많이 먹어. 왜? 나도 조금 먹었는데.
ทำไมแย่งกันกินแบ่งกันกินไม่ได้หรอคะ
엄청 조금 먹으라며. 나도 엄청 조금.
ไม่ใช่แม่ถามแย่งแบ่งกันกินไม่ได้เหรอลูกได้ค่ะสิลูก
ใช่ค่ะ
แม่ลองชิมของยอนจุนหน่อยได้ไหมของยอนจุนเป็นยังไงลูก
근데 조금 맛있어?
หวานเหมือนน้ำแดงโซดา
소다.
เออเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกพอแล้วพอแล้วลูกชุน
소다 음료.
ชวันมานั่งนี่มาร้อนลูกไปนั่งตากแดดทำไมคะมานั่งกับแม่ลูกไม่หนูมานั่งกับแม่ไหมไม่ร้อนเหรอลูกนี่ของแม่เหรอคะ
이거 엄마 커피. 그쵸?
แก้มเป็นกาแฟมอคค่าชอบกินกาแฟมอคค่า
짜증나. 알지마카.
เดี๋ยวความเดี๋ยวความเดี๋ยวจุนพอได้แล้วลูก ชวนาโมเฮลทำอะไรลูก
풀 먹고 있어, 풀.
ชอบไหมคะ
ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบเหรอคะ
이거 무슨 맛일까? 똑같아, 누나.
เหมือนกันลูกของหนูนาสองคนเหมือนกันลูก
아, 너 초코맛 갑자기 먹.
บอกเขาสิ ลูกเขาจะอ้วกอ่ะเขาจะอ้วกลูกไปบอกเขาหน่อยไปลูกไป
เขากินในตรงนั้น
토할 수 있어요.
우리 자기 가자.
ไปชุนครับแม่ถือให้ชุนลงดีๆเดี๋ยวหล่นลูกไปลงดีๆครับ
나 초코 먹고.
ลงทางนี้ทางนี้ลงทางนี้สิโอ้เจ้าไปตามหนูนาไปลูกไปเล่นสิลูกไปแม่นั่งรออยู่นี่ตรงนี้เย็นน่ะจะมากินน้ำ
나 초코야?
ช็อกโคหรือว่าจะมาเล่นกับหมากันคะเนี่ย
이거 커피.
ให้น้องลองกินดูบ้างสิจีอันลูก
이거 커피예요.
อันนี้ช็อกโค
네, 가.
อร่อยค่ะ
อร่อย กินเสร็จแล้วก็ไปเล่นกับหมานะลูก นะคะ
많은데 엄청 많아요. 놀자.
ไปเล่นกับน้องหมาไปลูกไป พอได้แล้วลูกพอได้แล้วยังเล่นได้อีกนานลูก
빨리 가자.
มันไปเล่นกับหมาไปลูกไป
나 조금 먹어야지.
รีบกินลูกรีบกินแอบกินของพี่ ดูเลยลูกดูเลย พี่ไม่เห็นไง ดูดอีกไหม เอาอีกไหม อร่อยแล้ว
이거 뭐예요?
ของพี่เชวอนครับ อันนี้ของแม่อันเนี้ย
엄마 먹어야지. 엄마도 같이 가요.
ไม่เอาแม่ไม่ไปแม่เหนื่อย
엄마 이거
เดี๋ยวจุนไปเล่นคนเดียว โอ้ฉี่ใส่หัวกันไหม ตัวนี้น่ารักค่ะลูก ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะมันดุเหรอลูก
안두야.
이제 그만할 거예요.
ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วลูก
이따가 할 거예요. 집에 가면.
ไปบอกหมาก่อนลูกนี่ไงตัวที่หนูชอบอ่ะ
삼촌
인사해.
안녕. 강아지도 빠빠이 해줘. 강아지도.
강아지도 빠이빠이.
안녕. 먹을 거야?
ไป
고마워. 안녕. 들어가세요.
네, 안녕하세요. 네, 안녕하세요.
엄마 너무 귀여워.
ชุดกระโปรง
사면 안 돼요?
ซื้อไปทำอะไรอ่ะลูกเชวันจะใส่เหรอคะ
네. 안녕히 계세요.
안녕하세요. ทำดีๆสิลูกทำดีๆค่ะทำดีๆเชวันทำดีๆถ่ายรูปดีๆลูกอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆอะไรเลยกระโดดก็ได้1 2 3จู้1 2 3จู้ <laughs> ไปลูก
엄마
ค่ะปิดหน้าต่างให้แม่นะลูกเราก็เก็บบ้านด้วยค่ะ
엄마 놀이터요?
ไม่ไปหาปู่กับย่าลูก
갑자기 왜요?
วันนี้ไปกินข้าวกับปู่กับย่า
날씨요?
ไป
엄마, 시우 갔다 오자요.
ไม่ไปแม่ไม่ได้จะไปซียู
เสื้อน้ำมันจะไหน
อ๋อวันพรุ่งนี้เปลี่ยนเสื้อไปเหรอ
ค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะใส่ตัวนั้นเหรอคะ
ค่ะ
มัดผมสูงขึ้นหน่อยลูก
엄 마, 너무 추운 데?
หนูมัดไม่เก่ง
진이야, 많이 춥대요.
ชัว
ไอ้บอลโซเลีย
อะไรหนาวลูกร้อนจะแย่อยู่แล้วแม่ตับจะแตกอยู่แล้วตอนนี้
바 람 불 어.
แค่ลมพัดเฉยๆแต่ไม่หนาวลูก
아, 나 강아지인 줄 알 았어요.
ยอนจุนเก็บตุ๊กตาให้เรียบร้อย
엄마, 저 강아지인 줄 알았어요.
รู้แล้วเก็บตุ๊กตาไปเข้าห้องให้เรียบร้อยลูก
근데 갑자기 나방 아니야? 나비예요.
จับเขาไปปล่อยหน่อยลูกไป
나비야? 나방이야? 나비.
ผีเสื้อผีเสื้อ
나비다, 나비.
ปล่อยแล้วแม่ปล่อยแล้ว
어디 안 탔었어요?
จะไปไหนกันต่ออีกแล้วคะ
โอลิเบียงค่ะ
ซื้ออะไรลูก
ของอันนี้ในโรงเรียนให้หนูใช้ค่ะ
올리 브, 올 리브,올
อะไรอะลูกไหน
อันนี้เขาให้ดูไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
리브.
อะเหรอ
ได้ข้างไม่
ให้ดู
올리
ดูได้
ได้เป็นคูปองที่ได้จากอะไรลูก
브, 올 리브,올 리브,
โรงเรียนให้ค่ะ
ให้จากอะไร
ให้ใช้เหมือนให้เงินให้ใช้เงินดีๆอย่าง
올 리 브.
เป็นคูปองเหรอคะ
นี้ ค่ะ
ได้มาจากไหนอะลูกทำไมถึงได้อะคะ
เราเรียนแล้วก็เขาให้
연준아, 여 기 있 어.
เหมือนให้เงินใช้ดีๆแล้วก็เขาให้ใช้ดูอะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วหนูจะไปไหนอีกไปกินข้าวกับปู่กับย่าอีกแล้ว
잼민이다, 난.
นะคะ
강아지. 가자. 강아지 카페 봤어.
ไปมาแล้วไง เป็นไรอะลูก อารมณ์ดีเหรอคะ
보내
อารมณ์ดีค่ะสิลูก
알랑디카. 엄마 러브.
เดี๋ยวไปกินข้าวกับปู่กับย่าใช่ไหมคะ
엄마 보내 간발라고.
เชวันจะไปไหนคะไปกินข้าวกับปู่กับย่าค่ะ
뱅킹카 보가나카 그리고 올리브
ยัง
ไปช้อปปิ้ง
쇼핑.
Everybody
ถึงแล้วค่ะถึงที่จอดรถแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวแก้มจะ พาเจียมไปซื้อของต้องเดินไปทางนั้นแหละลูก มันเดินมาทะลุโอลิเบียงได้ไงลูก
ค่ะ
ยันจุนครับ จุน ไป
나부터 잡으면 안 돼요?
ที่นี่โอลิเบียงเป็นร้านเครื่องสำอางนะคะเป็นโอลิหมดนะคะน้ำหอม ทุกคนคะแก้มเห็นคนใส่ชุดช้างเห็นไหมชุดช้างอ่ะ ไหนแม่ดูสิอ๋อตรงน้องเขามีงานอะไรกันอ่ะลูก เชวอนยันจูน เต้นดูสิลูก เต้นดูสิลูกสามคน ระวังด้วยนะ ระวังล้มนะลูก
사랑 가려.
ไปครับ 아버지 안녕하세요. 안녕하세요.
สวัสดีครับ ไปไหนมา
바 빠요. 엄마 안녕하세요.
วันนี้
<laughs>
คาเฟ่มาสนุกไหม
สนุกค่ะ
มาเยอะไหม
มันไม่ใช่เหมือนเป็นแบบหมามีหมาเยอะๆ แต่ว่าเหมือนกับคนอื่นคนนั้นเอามาเล่นคนนี้เอามาเล่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
แต่จริงๆคงคาเฟ่ก็มีเยอะไง ไม่เยอะ
ของคาเฟ่อะมีประมาณสองตัวสามตัว
อ้าวเหรอ 집에 가서
집에 가봐요.
어? 아빠가 누가 그래? 왜 애한테 왜 혼나 그래 애를? 아빠랑 노는 건데 그지? 너라도 반듯하게 놀잖아.
너무 맛있어.
หิวเหรอลูก ไม่อะไรอ่ะลูก เชวอนหนูจะมาเกาตรงนี้ไม่ได้ลูกไปค่ะ เดินไปค่ะ
집에 갈수록
อันนี้เป็นซอยตอกโบกีนะคะทุกคน ซอยตอกโบกีที่แก้มเคยถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะมีตอกโบกีซุนเด แล้วก็จะมีเหมือนแป้งตอกฮุบฮุบ อะไรนะเฮียโบที่เป็นตอกอะอะไรนะโฮตอกเหรอ
똑똑.
มีโฮตอกขายด้วย แต่ว่าโฮตอกไม่เปิดนะคะวันนี้
준아
บางร้านก็จะเปิดบางร้านก็จะไม่เปิดนะคะ
왜?
เนี่ยเขาก็จะยืนกินอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหน้าหนาวนะฟินมากเลย
오늘 강아지 너 강아지 많이 만져하면 얼굴 부끄러 워 그래.
ไปลูกจุนครับ เดินลูก จุนรอแม่ก่อนนะ จุนรอแม่ก่อนนะ จุน จุนรอแม่ก่อนจุน หยุด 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 รออย่าบอกยังไงก็รอ ไปลูกไป ไม่ชูไป ไปทางนู้น
절로 가자, 절로.
โล
그냥 절로 가 이제.
อ่ะเหรอ
여기 뭐 있는데 여기? 저 물 있는데 잠깐 가볼까 여보?
มีแค่นั่งตรงอันเนี้ยถนนปารีสเบเกอรี่อ่ะ
안녕하세요.
안녕하세요
가볼까?
안녕하세요.
<laughs>
야,
가자 여보 จับยันจุน
차, 차, 차. 가자.
저도 많죠.
อะไรหรอ100 วอน
100원, 100원, 200원.
หืม
200원.
매우는 거야.
<laughs>
아, 이렇게 두 개 올라가야 돼.
어, 올라가, 올라가. 아니, 앞으로 당겨줄게. 아니, 같이 올라가야 돼. 연주 옆으로 가봐. 작은 누나랑 같이 올라가야 돼. 아빠 그냥 앞으로 당겨줄게.
이렇게. 거야.
의자 앞으로 당겨준다고, 이렇게. 이렇게 봐.
아빠 이게 뭐야?
이렇게 봐. 자, 나와봐, 나와봐, 나와봐. 연주 내려가봐, 연주 내려가봐. 자, 비켜. 저 비켜.
ยอนจุนให้แม่ดูหน่อยสิยอนจุนเป็นยังไง
아빠 이리 와.
여기.
여기 저기 봐.
자, 하트.
주소.
기다려봐.
연준.
그래, 이거 하자. 이거. 연주 이거?
응.
어차피 좀 놀다. 어? 여기 있잖아. 왜?
การปริ้นรูปออกมาครั้งนี้นะคะ ทุกคนมันได้แค่2ใบนะคะ เชวอนก็อยากจะเก็บเอาไว้ ยอนจุนก็อยากจะเก็บเอาไว้ จียอนก็อยากจะเก็บเอาไว้ ก็เลยทะเลาะกันนะคะ ที่ยอนจุนดึงออกให้นี่คือดึงออกให้แทนพี่จียอนค่ะ พี่จียอนเขาไม่อยากให้นะคะ กลัวเชวอนจะทำหาย
ทำไมเดี๋ยวหาย
왜 뺐냐고! 너도 있잖아.
너는 뺏었잖아. 아니, 줘. 아니, 네 방이 없잖아, 네 방.
언니 방에 맞잖아. 방
아니.
มาลูกมาเดี๋ยวเกี่ยวเสื้อเหรอ มาลูก เป็นพี่ก็อย่างเงี้ยลูกต้องช่วยน้องมา ไม่ใช่ขี่ของน้องช่วยน้องถือ <laughs> มาค่ะ ชาววันมาลูกมา
이거 뭐 예요?
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านไข่บี ร้านหมูย่างนะคะ
만.
เอาใส่รถลูก ไม่นั่งตรงนู้นลูก ไปนั่งตรงนู้นลูก
오자마자 놀이방이야?
어.
เข้าไปเล่นเลยเหรอลูก เข้าไปเล่นเลยเหรอคะ
언니!
ทำไมชวอนไม่พูดกับแม่ล่ะ
가!
เล่นแล้วออกมากินข้าวด้วยนะคะ
ช่วงเวลาที่แก้มหายไปนะคะ ทุกคนรู้ไหมแก้มมีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนฟังเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คือช่วงเวลาที่หายไปก็เป็นช่วงเวลาที่แม่ย่าล้มด้วยนะคะ ก็ผ่าตัดตรงช่วงเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่หายดีแล้ว ก็มาบอกทุกคนนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องดราม่าอะไรนะคะ ทุกคน แต่ว่าแค่บอกทุกคนเอาไว้ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ยุ่งมากจริงๆค่ะ ทุกคน 1 เดือนที่ไม่ได้อัปโหลดคลิปให้ทุกคนดูเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องร้านนะคะ ทุกคน ตอนนี้บ้านก็ประมาณ 20-30% แล้วนะคะที่สร้างไป ส่วนเรื่องร้านอาหารนะคะ ตอนนี้แก้มยกเลิกเป็นร้านอาหาร แล้วก็เปลี่ยนกลับมาทำเป็นมาร์ทนะคะ เพราะว่าคนที่ทำงานอยู่ในครัวนะคะ ลูกเขายังเล็กอยู่ก็แก้มอาจจะต้องทำคนเดียวก็เลยไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวว่างๆแก้มจะมาอัปโหลดให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
엄마 저 뭐 사주세요.
อะไรนะคะ
저 뭐 사주세요. 쿠팡에서. 있어요.
อะไรล่ะ
뭐, 얘 누구 여보, 이 쿠팡 위험하다, 땡땡.
나 혼자 다
얘네 동생이 다 쿠팡 중독이냐?
아빠는 쿠팡에서 구급상을 사줬다.
어.